ไฮไฮฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นสามท่าโยคะคลายอาการปวดประจำเดือนนะคะท่าง่ายๆเดี๋ยวเราไปลองฝึกกันนะคะ เริ่มจากท่าโต๊ะก่อนเนาะก่อนจะไปท่าอื่นนะคะเราจะยืดสะโพกด้วยการก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะให้ข้อเท้าอยู่ตรงกับหัวเข่านะคะ เราลาบหลังเท้าซ้ายลงนะคะ เอามือขวาจับที่เข่าขวา มือซ้ายวางด้านล่างกับพื้นเลยนะคะ เราบิดตัว บิดหัวเข่า เข่าขวาลงหาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้แรงโน้มถ่วงได้ทำหน้าที่ของมันนะคะ ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจนะคะ ท่านี้เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านซ้ายได้ยืดนะคะ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ ก้าวเท้าขวากลับมาที่ท่าโต๊ะเหมือนเดิมค่ะแล้วยกเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือนะคะ ลาบหลังเท้าขวาลงที่พื้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ เอาแขนขวา เอ้ย เอาแขนซ้าย ดันหัวเข่าซ้ายออก หาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ มือขวายังคงช่วยดันพื้นนะคะ ดันหัวเข่าซ้ายให้หาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ กลับไปที่ท่าโต๊ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนจะไปท่าอื่นนะคะ เมื่อกี้เราก้มไปแล้วเราจะทำท่าบิดโค้งมือแตะที่ส้นเท้าหรือข้อเท้านะคะ รวบสะบักเข้าหากันนะคะ ไม่หันศีรษะไปมานะคะ สายตาพุ่งขึ้นหาเพดานค่ะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ คลายหลังจากท่าก้มด้วยการโค้งแอนหลังกันนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะ ไม่ต้องยกสูงนะคะ ถ้ารู้สึกปวดหลังเกินไปนะคะ เอาเท่าที่ไหวก่อนเนาะ เราจะเป็นท่าคลายนะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ สี่ค่ะ อีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะ ค่อยๆวางหลังบนหลังกลางหลังล่างและสะโพกลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ กอดเข่าสองข้างเข้ามาใกล้อก กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ กดนวดหลังของเราแป๊บหนึ่งนะคะ คลายจากท่าที่เรา ก้มตัว จากนั้นชันเข่าซ้ายค่ะ กระดกข้อเท้าขวาวางที่หัวเข่าขวา เออ หัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วเอามือสอดประสานกันที่หน้าแข้งซ้ายค่ะ ดึงเข่าเข้ามาที่อกค่ะ โดยที่สะโพกไม่ลอยนะคะ ดึงได้แค่ไหนแค่นั้นลอยนะคะ ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ช่วงท่านี้จะช่วย เอ่อ บริเวณสะโพกให้ทำงานในปกตินะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งชันเข่า ขวาขึ้นและเอา ส้นเท้า ตาตุ่มซ้ายวางที่หัวเข่า ขวาค่ะ ขาขวาอยู่ที่เดิม หายใจเข้าหายใจออกประสานมือไว้ด้าน หน้าหัวเข่า ขวานะคะ หายใจเข้าหายใจออก กอดเข่าชิดอกเพิ่มนะคะ เฟล็ก ปลายเท้าด้วยนะคะ ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ วางค่ะ ทีนี้ตั้งชันเข่าทั้งสองข้างไว้นะคะ แล้ว แล้วกางแขนทั้งสองข้างออก เราจะบิดขากันนิดนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ล้มเข่าไปทางด้านขวาค่ะ แล้วมองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ นี่จะเป็นท่าคูลดาวน์นะคะ ล้มเข่าไปทางซ้ายค่ะ แล้วมอง ที่ปลายมือขวานะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ กลับไปที่บิสโพสอีกรอบหนึ่งนะคะ กาง ขาเท่ากับหัวไหล่นะ เอามือจับที่ ข้อเท้า ทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นค่ะ ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ทิ้งหลังบนหลังกลางหลังล่างสะโพกลงค่ะ กอดเข่าฉีกอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกโยกศีรษะขึ้นหาเข่าค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สิบ นาทีโยคะ ช่วยลดอาการปวด คละประจำเดือน หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ